ว่าไงคะพี่สาบ
ครับผม
ฮะ
มารายงานตัวครับ
รายงานตัวอะไรคะ
ไม่ได้เข้ากล้องหลายวันเลยคิดถึงครับ
ดาราประชันกันฝ่ายหญิงฝ่ายชายเจอกันแต่เช้า เรารักกันนะเป๋ไก่ ดาราฝ่ายหญิงเดินนำหน้าไปสู่บิ๊กโคล่าส่วนดาราฝ่ายชายพี่สับรับอะไรดีคะ
ครับผม วันนี้เหรอครับ ยังไม่รับครับคุยก่อน
คุยบักหามันไกลกูสิใหม่
เอามวน
ฟ้าวเอา
มวนหนึ่งก่อน
อะไรมวนหนึ่ง
เออบุรี
กี่เดือนแล้วจ้า
ฮะ
กี่เดือนแล้ว
ยังไม่รู้เลยยังไม่ได้ไปตรวจหมอเลย
ท้องไม่มีแม่เหรอจาน
แน่
เนี่ยน้องก็ต้องการรับเป็นแม่เนี่ย
เหรอ
น้องเขารีบมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวน้องเข้ามาแล้ว บัง โอเคป่ะนะโอเคป่ะไม่บัง <coughs> บอเอาบ้าเอาเชิดใส่ผ้า สะบัดปอดไปเชิดใส่บ้าเอามาไม่บัง คันสูบยาเนี่ยบ้าเอาพุ่นพัวฉันบ้าสูบพอดยา มีบังแล้วกินปลากระป๋อง
ต้องว่าตายแล้วหัวตายแล้ว
ปลากระป๋องปุ้มปุยนะคะ ตราสามแม่ครัวตอนนี้เราขาย 25 บาทมี 20 บาทตาเรือไทย
สมัยก่อนเขามาเรียกสามแม่ครัวนะ
เรียกอะไร
นมหกเต้า
นมหกเต้า
แม่ครัวสามคน
แม่นบ่แม่นเจ็ดเต้าเตี๋ย ไม่ได้แม่บังมาพี่ไปเร็วไปรับเป็นแม่ไปเร็วนั่น คู่กันทองอ่ะ เอาว่าเอาว่า ตกลงเอาว่าแม่บัง เอาแล้วเป็นผัวป่ะเนี่ย
เอาไว้เอาไว้
รักกัน ชื่นชีวัน โนนแน่นกเขากรูจุก จุกกรูนกมันเฝ้ากรูหาชูมัน เอาไปไม่ผ่านไป